อ๋อ นึกว่าให้กระเทิบมา
สวัสดีค่ะ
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 วันนี้ห้องรับแขกข่าวสดนะคะ ก็พาวง Pretzelle นะคะ มาที่ห้องรับแขกในวันนี้ ก่อนอื่นอยากให้น้องๆแนะนำตัวกับทางแฟนๆข่าวสดหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Pretzelle
Pretzelle อุมอิ่มค่ะ
เกรซค่ะ อินค่ะ
ไอค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาโปรโมทเพลงใหม่เนาะ เป็นเพลงที่สี่ ถ้ามันคือเรื่องจริงจากมินิอัลบั้ม
ใช่ ค่ะ
Ready or Not เนาะ วันนี้มาเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาเป็นเพลงที่สี่เลย
ก็ต้องบอกก่อนว่าความจริงแล้วเนี่ยเราเตรียมอัลบั้มนี้มานานแล้วแล้วเราก็แบบไปอัดเสียงทีเดียวรวดเดียวเลยจนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ลองมาเรียงลำดับกันว่าแบบ จะปล่อยเพลงไหนก่อนเพลงไหนหลังเท่ากับว่าเพลงที่ปล่อยก่อนหน้านี้จะเป็นเพลง title ของพวกเราเนาะก็คือเพลง Ready or Not แล้วก็เพลงก็ก็เธอน่ะน่ารักค่ะก็คือจะเป็นเพลง title คู่สองเพลงเลยแล้วก็ชื่ออัลบั้มของเราก็จะชื่อเพลงเอ้ยชื่ออัลบั้มว่า Ready or Not เหมือนกัน เพลงนี้ก็เลยถูกปล่อยมาหลังก็คือเป็นเพลงที่สี่ชื่อว่าถ้ามันคือเรื่องจริงค่ะ
สำหรับความพิเศษในมินิอัลบั้มชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่ามัน Pretzelle แบบมีภาพลักษณ์ที่โตขึ้นเนาะแล้วก็เป็นอัลบั้มที่มีแนวเพลงที่หลากหลายจากมินิอัลบั้มแรกมากๆเลยค่ะแล้วก็จะได้เห็นแบบว่า Pretzelle ในแบบหลายๆ character หลายๆแบบ แง่มุมแล้วก็ด้วยความที่เพลงของเราในอัลบั้มนี้มันมีหลากหลายสไตล์มากๆมีทั้งเพลงช้าก็มีแล้วก็มีเพลงเร็วแล้วก็มีเพลงที่แบบ ชื่อเพลงว่า Oh My God อะค่ะเป็นเพลงที่แปลกใหม่มากๆสำหรับ Pretzelle อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรวมอยู่ในอัลบั้มนี้หมดเลยก็คือเราพัฒนาในแบบทุกๆด้านเลยค่ะ
อืมถามถึงเพลงถ้ามันคือเรื่องจริงหน่อยค่ะ เพลงนี้มีเนื้อหาอะไรยังไงคะ ดูวันนี้สดใสกันทุกคนเลย
อ่าก็ถ้ามันคือเรื่องจริงเนื้อหาเพลงอาจจะไม่ได้สดใสขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็ยังคงความแบบแอบชอบเขาข้างรักเขาแต่ว่าไม่สมหวังค่ะเหมือนกับเพ้อว่าแบบเออถ้าวันหนึ่งอ่ะเราได้เป็นคนรักเขาถ้าวันหนึ่งเราได้เป็นรอยยิ้มของเขามันจะดีแค่ไหนกันนะก็คือแอบอยากอยากเป็นคนพิเศษของเขาโอ๊ยแต่ว่าก็ยังเป็นไม่ได้ได้แต่เพ้อค่ะ
อืม สำหรับโปรเจกต์นี้คือมีที่มาที่ไปอะไรยังไงคะ
โปรเจกต์เพลงนี้ที่มา
อ่าหมายถึงว่าใครเป็นคนแต่งอะไรยังไง
อ๋อ ก็ เนื้อเพลงนะคะเราก็ได้พี่ปู่วงเฮนส์มาช่วยเขียนเนื้อเพลงให้ค่ะแล้วก็ produce ก็จะเป็นพี่เบนซ์กันกนัทค่ะใช่ ก็พวกเราก็ช่วยเหมือนแบบว่าคอยให้ feedback เรื่องแบบว่าเนื้อเพลงว่าเออแก้ตรงนี้ไหมหรือว่าตรงนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราก็ได้ท่าเต้นก็คือเป็นครูเค้กค่ะใช่มาช่วย choreograph ให้
สำหรับเพลงนี้ท่าเต้นก็ค่อนข้างไปแนวเพลงช้าๆนิดนึงเนาะเป็นยังไงบ้าง
ใช่แต่ว่า ก็ถ้าเต้นก็ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันแบบไม่ได้แบบ หนักอะไรขนาดนั้นค่ะใช่ก็แบบเข้าไปกับเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้
มีการซ้อมอะไรมากขนาดไหน
ก็จริงๆซ้อมเกือบแบบแทบจะทุกวันเลยค่ะใช่เพราะว่ามันเป็น เวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดค่ะมันแปลว่าเราได้ท่ามาแล้วเราก็ซ้อมแล้วก็ แบบถ่าย เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งค่อนข้างเป็นสไตล์ที่สดใสเนาะเป็นยังไงบ้างกับคอนเซปต์มีการวางไว้ยังไงบ้างคะเพลงนี้
ก็คอนเซปต์เพลงนี้แบบว่าด้วยด้วยเนื้อเพลงอะค่ะแล้วก็ชื่อเพลงด้วยก็แบบ Imagine แบบว่าทุกอย่างมันก็จะดูแบบอยู่เหนือความจริงแบบว่าไม่มีอยู่จริงค่ะเอ่อ เอ็ม วี เพลงนี้ก็เลยเน้น beauty เนาะแล้วก็จะมีความดูเหมือนว่าแบบฝันกำลังแบบอยู่ในโลกที่ไม่มีอยู่จริงอย่างของหนูก็เป็นแบบว่าซีนท้องฟ้าตอนกลางคืนแต่ว่ามีปลาวาฬว่ายอยู่ข้างบนผีเสื้อที่อยู่กับเกตแบบเต็มไปหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างเขาตั้งใจทำให้มันดูแบบ
เป็นเรื่องราวของความฝัน
ไม่ อ่าเป็นเรื่องราวของความฝันของแบบเราไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยเหมือนที่เราเพ้อฝันถึงถึงคนที่เราชอบแล้วก็แบบเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งแบบมันจะเป็นจริงอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืมเป็นประสบการณ์ร่วมของสาวๆใช่ไหมคะที่แบบว่าเคยแอบชอบหนุ่มๆใครสักคนอะไรอย่างนี้เลยเป็นถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงนี้
ใช่ค่ะเป็น feel ชอบ ศิลปิน <laughs> เกาหลีที่ไม่ไม่ไม่มีวันเป็นจริงค่ะ
อ่า
ค่ะอ่ะอย่างชุดอย่างชุดฟุ้งฟิ้งอะไรแบบนี้อย่างที่กล่าวมาเนาะเรามีเหมือนแบบได้ออกไอเดียไหมหรือว่ายังไง
อ๋อเรื่องชุดจะเป็นหน้าที่ของสไตลิสต์เราเนาะใช่ค่ะเขาก็ทำงานร่วมกับฝ่าย
ครีเอทีฟ
อ่าครีเอทีฟแล้วก็ฝ่าย เอ็ม วี ด้วยค่ะทำงานร่วมกันตลอดแบบว่า ด้วยด้วยด้วยเพลงเนี้ยมันแบบมีเวลาที่ ค่อนข้างจะแบบทำต่อต่อต่อกันเลยในอัลบั้มอะค่ะเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สี่แล้วเนาะ
อืม
เราก็งุ่นอยู่กับการแบบท่าเต้นเรื่องร้องเรื่องอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเขาเอาเสื้อผ้ามาให้ลองอย่างนี้เราก็มี
ร้อง
feedback กันว่าแบบ เออส่วนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นยังไง
อืมค่ะอ่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้สี่เพลงแล้วมินิอัลบั้มนี้มันจะมีทั้งหมดกี่เพลง
ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาเต็มแล้วค่ะ เป็น ห้า เพลงด้วยกันค่ะ ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะ ทั้งอัลบั้มเลยค่ะ Ready or Not
หนึ่งในหกชอบเพลงไหนกันมากที่สุดคะ เจ้าของเพลงอะให้ให้
ก็อย่างของหนูชอบ ชอบ Oh My God ค่ะ ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงแบบสนุกสนุกค่ะแล้วก็เนื้อหาแบบข้างรักแหละแต่ว่าแค่แบบว่าพูดถึงเรื่องอื่นค่ะพูดถึงเรื่องแบบเฮ้ยวันนี้เราแบบไม่พร้อมเลยแต่งตัวไม่ดีเลย
อืม
เออ
ทำไมถึงชอบมาเจอฉันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเป็นเรื่องจริงของผู้หญิงหลายๆคนที่แบบ
อ่า อ่า
ชอบเจออะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
อืม
ของหนูก็เป็นเพลงก่อนหน้านี้แล้วกันค่ะชื่อเพลงว่าก็เธอน่ะน่ารักค่ะหรือ Baby Boy รู้สึกว่ามันติดหูแล้วก็ท่อนร้องมันก็น่ารักดีค่ะแล้วก็ชอบ เอ็ม วี เป็นพิเศษค่ะเพราะว่าเราเป็นแบบ
คอนเซปต์เป็นแบบโรงพยาบาล โรงพยาบาลแบบโรคประสาทโรคแบบว่าเราจะต้องแบบไปบำบัดการคลั่งรักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบว่าเออมันคิดดีมันแบบครีเอทีฟดีก็เลยชอบค่ะ
ของอินก็ชอบเพลงนี้ค่ะถ้ามันคือเรื่องจริงเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เหมือนแบบว่าฟังสบายๆเหมือนฟังเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็แบบว่ามีเมโลดี้ที่แบบติดหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบ
อืม ของหนูก็จะชอบเป็นถ้าเลือกเพลงหนึ่งจริงๆก็ชอบ Oh my god ค่ะแต่จริงๆชอบทุกเพลงเลยค่ะแต่ว่าเหมือน Oh my god มันมีความแบบ มีความสนุกสนานมากๆแบบผมไม่สะเสื้อไม่แมทเหมือนแบบมันน่ารักอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเต้นมันต้องสนุกแน่ๆเลยก็เลยแบบชอบเพลงนี้เป็นพิเศษค่ะ
อ่า
อื
อ่า
ม
อ่ะ
อ่ะอยากให้โชว์กันแล้ว
สำหรับเพลงวันนี้เพลงที่สี่
ได้เลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอน่ะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล
มันก็คงเป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละ
ทุกนาทีนั้นคงมีความหมาย ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอหนาวถ้าเธอต้องการได้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน
มันก็คงเป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละ
ทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝันถ้ามันคือเรื่องจริง
แต่เห็น
เสียงใสมาก
อืมเห็นว่าเป็นเพลงช้าแบบนี้แต่มีท่าเต้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นิดนึงได้ไหม
ได้
เป็นท่า
ได้ค่ะ
เป็น
TikTok ได้
เออ
TikTok
ป่ะ
เป็นท่า
ได้ค่ะ
ค่ะ
challenge เนาะช่วยโปรโมทก่อนแล้วก็เต้นให้ดูเนาะ
ใช่ตอนนี้ ใช
ได้
ได้เลยค่ะ
่
หนึ่ง
อ่ะก็ตอนนี้นะคะพวกเรามี challenge อยู่นะคะใน TikTok สามารถไปเล่นกันได้ค่ะชื่อ hashtag ว่าถ้ามันคือเรื่องจริง challenge นะคะ มาหนึ่งสองสาม
สอง สาม ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอน่ะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล มันก็คงเป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมาย ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาเธอหนาวถ้าเธอต้องการได้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน คงเป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง จึงจึง
โอ้โห
เอ๊ะเนาะ
ต้องฝาก challenge ดีๆเอาไว้ด้วยเนาะ
อืม TikToker หลายๆท่านก็คงจะต้องแบบ
ใช่ค่ะ
challenge เพลงนี้กันแล้วล่ะเออ่
ใช
เนาะ
เรียกว่าแบบวงเราประสบความสำเร็จมากเลยเนาะเป็นความรู้สึกยังไง บ้างที่แบบว่าตั้งแต่เดบิวต์มาแล้วก็สำเร็จมามีแฟนคลับมากขนาดนี้
อืม
ก็ จริงๆแบบว่า มันมันก็เกินคาดเราไปตั้งแต่เพลงต้องชอบแค่ไหนแล้วล่ะค่ะแบบว่ามีคนฟังเยอะแบบโอ้โหขึ้นสิบล้านไปเลยเราก็ดีใจมากๆแต่ว่าตอนนี้ที่เราทำอัลบั้มใหม่มาอย่างเงี้ยเนาะก็ แบบเราก็เหมือนมีแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆแบบมีคนที่ยังไม่เคยฟังเพลงเราได้ฟังเพลงเราบ้างแล้วก็แฟนคลับเราก็คือช่วย
อืม
แชร์ช่วยทำคอนเทนต์ใน TikTok ให้แบบว่ามีคนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดีใจที่มีคนฟังเพลงของพวกเรามากขึ้น แต่ถามว่าแบบว่าเฮ้ยมันประสบความสำเร็จขนาดนั้นหรือยังก็ยังค่ะเพราะพวกหนูก็ยังแบบว่ามีเป้าหมายที่แบบว่าอยากจะไปให้ถึงอยู่เหมือนกันแล้วก็จะอยากพยายามทำผลงานใหม่ๆออกมาให้แบบว่าเป็นที่รู้จักให้มากขึ้นอีกแล้วก็ดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ ใช่
อืมหลังจากนี้จะมีคอนเสิร์ตมีโชว์อะไรที่ไหนบ้างคะโปรโมทได้เลย
อ๋อก็ตอนนี้ก็จะมี เล่นค่ะเล่นสดที่ Idol Exchange นะคะวันที่สี่ค่ะเดือนหน้าก็ใครว่างก็มาดูกันได้นะคะ
อืมสำหรับใครที่อยากจะติดตามฟังเพลงมินิอัลบั้มนี้เนาะ Ready or Not สามารถติดตามได้ทางแพลตฟอร์มช่องทางไหนช่องทางไหนได้
อืมค่ะก็ ทุกเพลงของพวกเรา Pretzelle ค่ะรวมถึงอัลบั้ม Ready or Not แล้วก็เพลงที่ปล่อยไปล่าสุดที่ชื่อเพลงว่าถ้ามันคือเรื่องจริงหรือ Imagine นะคะก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะแล้วก็เพลงใหม่ของเราก็มี เอ็ม วี แล้วเหมือนกันนะคะก็สามารถไปติดตามได้ที่ YouTube Pretzelle ค่ะ
อืมสำหรับวันนี้ห้องรับแขกข่าวสดต้องขอบคุณมากๆนะคะน้องๆทั้งสี่คนวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ